นะครับตาชาญมาก่อนวันนี้นะครับ ก็มีช่างแอร์มาติดแอร์ให้ด้วยนะครับ นี่กำลังลงมากำลังมา
ช่างแอร์ก็ต้องมาติดแอร์แน่นอนครับตาชานครับผมช่างแอร์เขาบอกว่าให้ของมั่วนะครับผม
เออ อะไร อย่ากวน อย่ากวน บอกว่าอย่ากวนช่องตาพ่ออย่ากวนช่องพ่อ
เร็วไปเร็วไป
เออ เมื่อเช้าเมื่อเช้าเขาเขาว่า
เมื่อเช้านี่ประมาณหกเจ็ดโมง
เขาว่า เมื่อไหร่นะแต่จะจะจะ
ฮะ
เมื่อไหร่นะแต่จะเลิกเลิกเลิกกวนพ่อ
เลิกอะไร
แต่ก็ดูไปดูมาก็ขำขำนะวะขำขำ
บ้า
ขำขำนะแต่กับพ่อ
ป้าผู้ลองคนแห่งเปิดเพลงใส่ คุณหนึ่งไทยยูทูบ
ขอร้องขอร้อง ปิดก่อนปิดก่อนแป๊บเดียว
อ่า
แป๊บเดียว แป๊บเดียว
เสียงเพลงเลย
นี่นะครับ นี่นะครับช่างแอร์เขาจะเขาจะมาติดให้น้ำฝนนะแต่นะครับ
มาทอดสิ้นเดือนนี้ก็เลย
ถ้าติดให้น้ำฝนนะแต่แล้วตาเข้าไปเข้าไปพักผ่อนก็คงไม่เป็นไรนะครับ
เออติดแม่
อืม ก็คงไม่เป็นไรนะครับ ไม่อย่างอันอันกล้องในพัดลมบ่ตัวนี้ตัวแอร์บ่
อันแอร์สีพัดลม
อันนี้ตัวแอร์ ตัวนั้นพัดลมบ่อันนั้นพัดลมบ่
คุณน่ะ ประธานไปเออนั่นงั้นดิ
เอ อ
มือหนึ่งมือหนึ่งจับของมือหนึ่งเป็นเงี้ย จะเดินแต่ไม่ได้เบิ่ง
เอาก็ธรรมดาเนาะมื้อนึงก็จับของจับผู้เลยก็จับไปนั่นแหละ
ไปจะเป็น
ไม่ใช่จริงเลย
แต่จะเฮ็ดคือหมอแค้นเด้อ
พ่อแม่เขา
ไม่อย่างล่ะ
นะ
ไม่อย่างคือโมแคน
คือหมอแค้น
อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการติดตั้ง เออ ช่างผู้ชำนาญงานนะครับ
ช่างช่างแอร์น่ะฉีดวัคซีนแล้วเด้อ
บาย
อันนี้ก็
ฉีดแล้ว
ฉีดหรือยัง
ฉีดอันนี้ก็ฉีดแล้วคือกัน
ตา ตาก็ฉีดหมดแล้วนะครอบครัวตาก็ฉีดหมดแล้วนะวัคซีนนะ ตาชานก็สองเข็มน้าฝนก็สองเข็มน้าแต่ก็สองเข็ม
แต่ว่าแต่ว่ากาดบ่ตก
แมน แต่ว่าเฮ็ดหยังบ่เฮาจังอันนั้นเฮาเฮาก็เฮาก็ป้องกันไว้นำนะครับ
ไอ้
โอ้ตาชานก็ลืมอืม
อยู่ อยู่ในห้างอยู่ในคนหลายเนาะ
เออ
อืม มาฉีดป้องฉีดป้องกันบ่ให้ตาย
ครับ
บ่ฉีดป้องกันบ่ให้ติด
โอ้ย อันเรื่องเป็นเรื่องตายแล้วแต่มันสิเป็นเถาะ อืม แต่ว่า โอ้ว่า อันบางคนก็ว่า โอ้ย อัน อันผู้อันผู้เขาเจ้าฉีดก็ติดคือกันก็อย่ามัน เอาเอาเอาความ ความมั่นใจเนาะ เอาความมั่นใจไปว่าเฮาได้ฉีดแล้ว
ยังไปยังไปมีคน ยังมาเลย
โอ้ย เป็นหยังยาย
โอ้ยก็สิเฮ็ดอาหารให้สร้าง
เอ้า สิเฮ็ดกับข้าวให้สร้าง
เออคิดว่า
เออคิดว่า เออคิดว่า
ว่าซั่นล่ะจักสิทันสร้างเพิ่นกินอยู่บ่ฮู้แหละ
อ้าวอันนี้รถส่วนตัวค่ะ อันนี้รถส่วนตัว
รถโตแล้วครับ ผมเป็น ผู้บังคับ บ่เป็นบ่ได้เป็นไอ้ จ้าง นะครับ
แต่เขาค่าน้ำมันค่านี้ต่างหาก
เออคือโกบอล โกบอลจ้างเขามาติดตาม เอาแล้ว
บ้าน
อยู่กันครับ
บรรจาดบ้านนั้น
มันขาดแล้วนี่ ทางเครื่องขนส่ง
อยู่อยู่จากบรรทัด
ครับ
บรรทัดสกลเฮานี่
คนนี้แล้ว
โอ้ ฮู้จักอัน
คืนได้บ่นี่คืนได้บ่นี่
บ่ฮู้จักอัน ฮู้จักน่าเกียรติบ่ซั่นดอก
โอ้ยเขากำลังมีหุ่นจักเดี๋ยวบนทุกคน
เอาบรรทัดเนาะบรรทัดเฮือนอัน
โอ้ยจะคือว่ามันน้อยกว่าบรรทัดนะ มันไม่ได้คือบ้านกกอก
บ่หลายบรรทัดก็บ่ได้ใหญ่ปานใดล่ะก็รอๆทางไปหั่นล่ะบรรทัดนาเวงนั่นล่ะวะ เออท่านาเวงนะ ทางไปอัน ทางไปมหาลัย ก็เลยก็
จะถามว่าพูดบางสูงบางจาก
ฮะ เอาอัน
ไหม
เอ่อ เอฟ ซี พออยู่กรุงเทพแล้วเอาตารู้จักมหาวิทยาลัยมหิดลไหม ก็รู้จักสิว่ะ
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับลูกพี่
เอาดิ
โอ้ยป่านนี้ยังเห็นในโฮม
โอ้ ย
เออเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแป๊บเดียวถ่ายถ่ายมันแล้วยายโฮมแล้วค่อยค่อยเอสอง
บ่
เออค่อยเอสองแล้วค่อยถ่ายเจ้าเจ้าบ้านเฉลย
มามันจะมาดินในนี่ละ
บ่
ที่เริ่มโมกกันขายไม่ได้บ่
โอ้ยเมดโมกเมดพุ่นเลยได้
ช่วงก็ไม่ได้เชือกไม่ได้
เบิดเลยเบิดเลยเขากำลังมาติดเอมาติดเอคือเขาละขายเขาจักเขาละเอ็ดงานเพื่อละลูกสาว
โอ้
อืม ไปเลยอยู่ดีไม่แห้งอยู่
อยู่ดีไม่แห้งอยู่อึดทั้งเงินนั่นล่ะ
เอา อึดคือเดียวเสียเงินก็ดี
อึดจะบ่ตูนะมีอึดตู
อุอุดอึดคือเดียวนะคอยก็ดีเอออึดคือเดียวได้ ผมว่ามันซื้อลงไปเยี่ยมพระเจ้าสู้พระเจ้าสู้เพิ่นน่ะพระสู้เพิ่นน่ะ
บ่
เออเพิ่นไม่สำบายฮะเดียวล่ะวะ
เอ
เออเออยำยำยำมานั่งพี่ก็ได้เขาขนของ
เออเฮินใหญ่เนาะเฮ้ยคักเนาะ
อันเฮอสังเขาอันอันนั้นเฮอเฮอสังเขาอันก็อีทก็เพนเหลือเฮออันลำทางหลังบ้านเลยห้องโค้งมา
เฮินคักแท้ตู่
เอาคอยก็เอ็ด
ฮะ
เอ็ดเต้
ได้สิเลยครับ
มาแต่บ้าน
บ้านประสอง
มาสอง
เออวันเออวันหน้าเติมเป็นพยาบาลเก้าตั้งแต่สมัยตะเก้า
ย่าเป็นแล้วปะนี่
โย้ยย่าเป็นเพราะเขาเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วนี่
อ๋อจริงๆก็เป็นได้อยู่
เป็นที่ปรึกษานายกเลยนี่
น่าเป็นที่
นี่เป็นที่ปรึกษานายก เออสมพอเนาะ
เออ
ครับก็ดีแล้วเฮาก็มาแวะเดี๋ยวเดียวมาแวะเดี๋ยว
บางห้างเป็นโซโทษสองสมัย
นี่
มาเลยสิเลย
มาแต่บ้านจะมาเวะมาดินเลย
มาเบาตูม
สิละ
ที่นี่ผู้ไทยเนาะ
ผู้ไทยได้บ้านแถวนี้ผู้ไทย มาได้ผู้ไทยโซ
อ่านี่นะ
เออผู้ไทยผู้ไทยอันอัน
ไทย
มีอะไรพอฟ้า
นี้
ผู้ไทยมุกดาหาร
เผยในมือในนกในหนู
มันมันมีคอยได้ได้มีคอย
แถวนี้มันเขตผู้ไทย
ต้น
ได้ได้
เบิด
ต้นต้นน่ะอันนั้นเฮามันมาแต่ไสมาแต่แต่ว่าทางบัวขาวก็มีผู้ไทยทั้งผู้ฐานเนาะ
บัวขาวกับผู้ไทย
อ่าผู้ไทยก็เดียว
ว่าน้องห่างทั้งนั้น
บัวขาวกับผู้ไทยครับ
ว่ายังไงก็แถวทุกคอยนี่มันละมาจากเมืองลาวที่แรกมันน่ะมาจากเมืองลาวมันเลยเป็นเผ่าเลยเผ่าญ้อเผ่าผู้ไทยเผ่าโซ่เผ่ากะเลิงมันเลยเป็นหลายเผ่า
ไม่ครับ
อืม
เออบ้านนี้เผ่าเผ่าเลยก็อยู่ตามมันอยู่ตามสมมุติเผ่าผู้ไทยก็อยู่กลุ่มผู้ไทย
ครับ
เผ่าโซ่ก็อยู่กับกลุ่มโซ่ เผ่าอันญ้อก็อยู่กับกับกลุ่มญ้อ
เลยเลยไปนี่ก็เป็นผู้ไทยบ่
เดี๋ยวนี้มันปวดเดียวมาแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
คือเฉพาะบ้าน
เออแต่แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะ
ก่อน
มันปนเดียวเบิดเดี๋ยวนี้นะ
ผมเดียวเว้ย
ตาชานตาชานพูดภาษาอะไรพูดพูดพูดอะไรดิพูดไทยบ่
เดี๋ยวนี้นะกำลังเว้าภาษาผู้ไทยนี่นะ
ตาชานพูดได้กี่ภาษา
โอ้ก็เว้าได้หลายอยู่นะภาษาพื้นบ้านเจ้าของ
เอาว่ามา ภาษาภาษาผู้ไทยก็บอกเป็น
เป็น
ภาษาลาว
เป็น
ภาษาไทย
เป็น
เป็นบ่ภาษาอังกฤษ
ภาษาคาเลยนาย
ภาษาอังกฤษ
เป็น Good morning
Good morning
เออ Goodbye Good morning
Good morning
เออ
Good night เด้อซั่นน่ะ
เมื่อได้นาย
เอาเอาโชคโชคดีเด้อโชคดีเด้อ
ครับครับ
โอ้ความดีขอบคุณหลายๆใหญ่เอ้ยมานี่ใหญ่ฝ่ายเพิ่นไปทางเรือเด้อใหญ่ฝ่ายก็
อยู่เฮือนนั่นน่ะ
เออมีแต่มาเยี่ยมมาหยามของเธอเธอเนาะ
บ่ เออ
เออ
เอาชนะหน่อย
ฟ้าฟ้าความขึ้นฮอดไปฮอดอันอันศรีวิชัยเด้อนายกศรีวิชัยเด้อ
ครับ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 เมื่อ
เออเฮารับมันไว้เด้อนายกศรีวิชัยนะ
เมื่อละเวะอยู่เมื่อละเวะมันอยู่
บ่จานหน้าซ่อนเดี๋ยวฝากเขาคืนฮอดน่ะ
เออ น้องน้องนุ้งเดี๋ยวน้องนุ้งขาวครับ
ครับ
บ่ย่านเขาบ่รับอาย่านจ่ายหน้าซองผิด
โอ้ยอาจารย์ชอบผิด
ย่านจ่ายหน้าซองผิด
เออ น้องนุ่งก็สำบายใจอยู่
แม่น
คันน้องบ่นุ่งคันน้องบ่นุ่งเนี่ยลำบากใจ
โอ้บ่สำบายปานใดเด้อ
<laughs>
เห็นบ่เห็นบ่ แอฟริกาใต้นะ
เอาให้ได้บัดนี้เอา
มันบ่สำบายมันเอาเปลือกไม้มานุ่ง
อย่าว่า เขาร่างกายเขาแข็งแรงภูมิต้านทานเขาแข็งแรงเด้อ
แม่นบักไม้หักตึมเลย
แน่นอนเออ
เออหักตึมเลยบักไม้หักตึมเลย
โอ้ทั้งหมดก็เสียงดังใช่ปะ
แม่นหยังล่ะ
โอ้ลบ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 เสียงดังบัวไม่ได้คุณวะ
ฮะ เออ
มันสิเขาโทษครับขอเสียงเพลงไหม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ